4 อบต.ควรรู ภาพนี้ต้องขยาย 3 4 mini heart ค่ะ 3 4 กำปั้นสู้ๆ 3 4 บัวตูมบัวบานค่ะ มีทั้งบัวตูมบัวบาน ดอกใบไว้การน้ำตา เมื่อลมพัดมาชื่นใจ 3 4 เย้ อ่านสำเร็จแล้วใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เย้ เอาเชิญค่ะ ขออาจารย์อธิภาขอกราบลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไปแข่งมหาเกมต่อกราบขออภัยอย่างยิ่งที่รถด่วนกระบวนสุดท้ายมาที่นี่